มาดูการใช้งาน เอส ที ซี หนึ่งร้อย เอ ยี่ห้อ Elitech นะครับ ด้านหลังเป็นขั้วต่อสายนะครับ หกเจ็ด เป็นไฟเลี้ยง สองร้อยยี่สิบ นะฮะ หนึ่ง สี่กับ ห้า จะเป็นเซนเซอร์นะครับ ที่เขาแถมไปให้นะครับ จะเป็นเซนเซอร์ เอ็น ที ซี แล้วก็ หนึ่งสอง ก็จะเป็น หนึ่งสองสาม เป็น output นะครับ หลักๆเราจะใช้ หนึ่ง จะใช้ หนึ่ง กับ สอง นะครับ หนึ่ง ก็คือเอาไฟไปรอเลยนะครับ แล้วก็ อ่า สอง นะครับ สอง เอาไฟไปรอ แล้วก็ หนึ่ง เนี่ยไฟจะออกไปที่โหลดนะครับ มาดูการ setting นะครับ พารามิเตอร์มันจะมีประมาณนะ อ่า หก พารามิเตอร์หลักๆนะครับ เริ่มต้นถ้าเราต้องการจะกดเซตอุณหภูมิ ให้เรากดเซตหนึ่งครั้ง แล้วก็กดขึ้นกดลงได้เลยครับ อันนี้คืออุณหภูมิที่เราต้องการเลือก ให้ output มันออก พอเราปล่อย เขาก็จะเด้งไปที่อุณหภูมิปัจจุบัน ambient นะครับ ก็คือ สามสิบสาม สามสิบสอง องศาซีนะ ถ้าเราต้องการ setting ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง กดเซตค้างครับ เอช ซี นะครับ ให้กดเซตอีกหนึ่งทีนึง ตัวนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้เรากดเซตค้าง เอาใหม่นะครับ ตัวนี้เขาจะออกจากฟังก์ชันหลัก เอช ซี กดเซตค้าง กดเซตหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเซตค้างไว้เพื่อเปลี่ยนฟังก์ชัน ก็จะเป็น cooling กับ heating นะครับ ถ้า C ก็เป็น cooling H ก็เป็น heating เราใช้กับงานความเย็นก็เป็น C D ฟังก์ชัน D ก็คือฟังก์ชันปรับ ถ้าเราต้องการเราต้องการปรับเรากด กดเซตค้างนะครับ แล้วก็กดขึ้นหรือลง ตัวนี้จะเป็นการปรับ output นะครับ ให้การในการทำงาน output ว่าช่วงกี่องศาในการตัดต่อ ค่า default โรงงานเขาจะปรับไว้ที่ ห้า นะครับ พอเรียบร้อยก็ปล่อย แอล เอส Scale Low เอช เอส Scale High ซี เอ ก็คือการปรับชดเชยนะครับ หลักๆ ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่ กดค้าง แล้วก็กดเซตค้างอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ แล้วกดเซตค้างเพื่อเลือก เพื่อที่จะเปลี่ยน ถ้าเราถ้าถ้าเราไม่กดเซตค้างเนี่ย เขาก็จะไม่เปลี่ยนให้เรา เขาก็จะวนไปฟังก์ชันอื่นนะครับ การใช้งานไม่ยากครับตัวนี้ หลักๆก็ จะเป็นตัวเนี้ยครับ เอช ซี นี่แหละ ว่าจะเอาเป็น heating หรือ cooling ส่วนค่าอื่นก็เป็นค่า default ของโรงงานที่เขาตั้งมาให้ละนะครับ ถ้าต้องการออกหน้าหลัก <coughs> รอสัก นี่ อันนี้ ถ้าต้องการออกหน้าหลักรอประมาณ ห้า วินาทีเขาจะเด้งขึ้นหน้าหลักนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู output กัน ในการ setting ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสอง นะฮะ เราตั้งไว้ สี่สิบ จริงๆ ถ้าเป็นความเย็นเราจะตั้งไว้ต่ำกว่าค่าปัจจุบัน นี่ครับ ผมปรับไปที่ ยี่สิบ เลย ผมต้องการให้ตู้เย็นผมเย็นอยู่ที่ ยี่สิบ แล้วก็ปล่อย เนี่ยครับ output ออกละ ตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบสอง ถ้า output ออกเขาจะมีตัวนี่ฮะ on ไฟแดงโชว์ที่ on อันนี้คือ output ออก คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงาน ให้ลงไปเรื่อยๆ จนถึงค่าที่เราตั้งก็คือ ยี่สิบ นะครับ พอถึง พอถึงค่าที่ตั้งปุ๊บ อ่า ผมยกตัวอย่างนะ พอถึงค่าที่ตั้งปุ๊บ อ่า ผมปรับขึ้นไป ไฟที่ on จะหายไป เพราะตอนนี้ค่าที่ตั้งยกตัวอย่าง สามสิบห้า นะครับ แต่อุณหภูมิจริง เดี๋ยวเราให้ออกหน้าหลักนะ อ่า อยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน heating อ่า cooling นะฮะ cooling แต่ถ้าเป็นฟังก์ชัน heating เนี่ย เดี๋ยว ก็จะเป็นฟังก์ชันที่สลับการทำงานแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวลองปรับให้ดู นี่ กดเข้าไป กดค้าง นี่เป็นรูป heating พอนะครับ เดี๋ยวเขาจะออกหน้าหลักเอง นี่ ไปดู ตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบสอง แต่ค่าที่เราต้องการ อ่า เราต้องการ สี่สิบ ไป เราต้องการต้มน้ำ เอาไปต้มน้ำ เราต้องการ สี่สิบ ตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบสอง เอาพุตต้องทำงานถูกไหมครับ ถ้าเราลองหลอก ลองหลอก กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดหลอกเขาว่าอุณหภูมิเข้าถึงแล้ว อ่า โอเค นี่ เราหลอกเขาว่าอุณหภูมิ ได้แล้วนะครับ คำว่า on on ก็คือ output นั่นเองนะครับ ก็จะหายไป โอเคครับ